เริ่มเลยแล้วค่ะ เริ่มแล้ว <laughs> เอาโดด
กล้าโดดบ่ โดดแม่
ดูนะคะมา มาเบิ่งน้ำแกงขึ้นด้วยจ้า <laughs>
เล่น โดดเป็นมูที่ล่ะโดดน้ำกันมา เดี๋ยว มาเร็วๆอุ้ยเอาเร็วๆไป
อ้า อ้า ไปแล้ว
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
โดดลงไปแล้ว
เอาบนมีหมูกล้าโดดแหม เร็วเร็วบนมีหมูกล้าโดด
เดินลงไป ดูเด็กๆกำลังเล่นน้ำ
บนมีหมูกล้าโดด อาถ่ายใหม่ ถ่ายมาถ่ายใหม่เร็ว
เนี่ยมันเดียวอยู่หลังรถเขา
สิจิว่าเพิ่งเว็บออกทันที
สิสิเฮียบ่วะ
ดูนะคะ แล้วก็จะลอยไปขึ้นฝั่งตรงโน้น บรรยากาศ บรรยากาศตอนเย็นๆนะช่วง อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ช่วงหัวค่ำเหรอ บรรยากาศกำลังดี มากท้องฟ้า ใส ฮาลานะจ๊ะ อ่า
อืม ไปก่อนสักรอบหนึ่ง
อย่าบอกไปอย่าบอกไป ตามน้ำตาล
หีออก
ระวังหีออก
อีก ระวัง ใส่บางแน่
เอาโดดแหม เธอต้องไปโดด โดดเลยเนื้อสองสาม เคยโดดน้ำแล้วหนึ่งพูดแม่น้ำโขง ขอฟังกันเร็ว อย่างถึงสัตว์หนึ่งเราเนี่ย
อ่ะแข่งกันดิ
หมาเขาอยู่ในสองตัวมันพ่อเส้งอะไรกันเลย ก็มีหมาผู หมาไผ่ หมาเขาอีแนทนะแม่ไป แม่เขาบอกแป้งอะนะหมานี่ละบอก
บรรยากาศ
แต่มาโซ่แม่บาดตัว เราบอกมันอยู่
หลายหลาย
สองตัวมันนี้ก็จะตัวแม่ แม่ลงมาหาหมาผูตัวใหญ่เขาอยู่หัน
กำลังเงานะคะ
มีผลของผล เช็คหน่อยจิล่อรีสูด้วยนะ
เออสู้แล้วเออ เออสู้แล้วสู้กันเออเออ กระถ่ายเออ วันพนุ่งว่ะ
กิน
มันมัน
เอ้ย
ถ้าเราจะแปลกใจมันไงเรา
แต่มันนี่ต้องเปิดแล้วอ่ะ
เฮ้ย หืม อ้าว ตาบ้านโดดเลย กินเนื้อแล้วหมูมันมา กินหมูกระทะมาสั่น ไปตาโดดเลยตา
เอาหยอกเขาไม่เอง อย่าบอกอย่าบอก ไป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  เขาไม่เองยังไม่แม่ อย่าบอก
ให้น้อง
ใครยังไปมึงนี่
ตัดผมไปนี่
ยังอยากมาแตก
ตอนว่าท่านตัดหมู่บ้านนี่คุณยูอยู่ผมอ่ะ เป็นสาว
โอ้ยหน้าแมง
มาโดดน้ำแล้ว เห็นว่าเขาโดดอ่ะ เห็นว่าเขาโดดน้ำสักฝั่ง
กูแมงก็โดดเข้า บอกแล้วว่าคุณต้องเหลียง กูอยากโซ่อะ
ปีนมาแล้วปีนมาแล้ว
นู่นไปเลย
ปีนขึ้นมาแล้วมาแล้ว
กระโดดน้ำแฟนแฟนมาหรอก
มาแล้วมาแล้ว
เพราะว่ามองนี่มันตื่น
อุ้ยมันตื่นมันจิตึก
มันตื่นมันสิโดดใส่กันถือปูนน่ะนะ
อืม
ขามันสิตำ มาโดดหมดเลิกๆถือ
พอแล้วมัน อ่ะเปิดเร็ว ใครใครจะเปิด
ตีคนเดียวได้ไหมคนเดียวหางนึง
ไป
น้อย
สกายก็คือจะออนนะสกายเนาะ
นั่นหน่อย
สกายก็คือจะออนใครจะเขาเหลือน้ ตาม เอาขึ้นมาโดดโดนแม่